สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อีโมจินะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ TH นะคะ พอเข้ามาแล้วค่ะเว็บไซต์จะขึ้นอันดับแรกเลยนะคะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยนะคะแล้วเราก็เจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนเลยนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะแล้วเราก็ไปดูที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะทางแถบซ้ายมือด้านบนเลยนะคะเราก็เลือกเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ของเราจะเลือกเป็นไลค์โพสต์อีโมจินะคะเราจะเลือกเป็นหัวใจค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำอธิบายค่ะอ่านตรงนี้ละเอียดนะคะต่อมาเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์มาใส่ช่องลิงก์นะคะเราจะเลือกทำการเลือกโพสต์นี้นะคะ แล้วเราก็ทำการคัดลอกค่ะ นี่เลยค่ะคัดลอกลิงก์นะคะแล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์เนี่ยค่ะ พอวางเสร็จแล้วนะคะเราเลือกค่ะว่าเราต้องการจะปั๊มที่เท่าไหร่ขั้นต่ำอยู่ที่50เราจะปั๊ม50นะคะ ค่าบริการเพียง1บาทนะคะแล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็มีแจ้งรายละเอียดนะคะ ต่อมาเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะเลขออเดอร์ไว้ใช้เวลาที่จำนวนอีโมจิไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะแล้วก็จะมี บริการค่ะลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะเป็นรอดำเนินการค่ะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การเติมเงินเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะ บริการนะคะอันนี้ เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะ จะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะเราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะให้เราเลือกเรื่องได้นะคะว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยแล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะจะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่าน LINE นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะอีโมจิของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่เลยค่ะเป็น 43 คือไวมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวก็เกือบจะครบแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ